านกู stream ไปตั้งนานสัตว์แม่งแตกไปตั้งแต่สิบสี่นาทีแรกไม่รู้ตัวเลย
ใครมามาฟันหญ้าอยู่แถวกูนะ
นี่เที่ยงอะเหรอโอ้โห
เที่ยงแล้วจ้ะอ๋อ <laughs> ไทโจหัวเขียว
โอ้โหกูกูยังขุดไม่เสร็จเลยเอา
<laughs> แล้วไปทักทายคนในหมู่บ้านหน่อยไหม
ใช่พี่แดงแล้วเหรอ
อืมของพี่แดงอะ <laughs>
ว้ายขอบคุณสวีเตอร์นายนะฮะขอบคุณมากฮะขอบคุณที่หลงเข้ามาดูนะ
วิจีบใครดีรอบนี้จีบอเล็กดีไหมชอบหนุ่มนักกีฬาเราต้องตกลงกันก่อนว่าเราจะจีบใครแซมก็น่ารักอยู่นะใช่
จีบ
พี่หนูจีบแซมหนูขอละ
หรอ
อะไรกันวะน่ะโอ้โห
ยี่ ไม่เปิดถึงก็เปิดไมค์มากูกูเอาอเล็กก็ได้
มามากูช่วยป๊อกป๊อกคนละป๊อกสองป๊อกแน่นอนฮะเราไม่นอนบ้านตัวเองเวลากูนอนด้วย
Hey, what happened?
ไปเอาเบ็ดก่อนพี่อยากตกปลาพี่ชอบโดเนท
เฮ้ยใครเขายืนขวางคัดซีนอย่างนั้น
ฉันเหรอ
ต้องไปกินสาหร่ายโชว์ซะหน่อย
<laughs>
น้องขอบัญชีสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้ค่ะช่วงนี้หิวข้าว
แล้วหมอมันมาเอาเบ็ดไปหรือยัง
เราดูดีกว่าว่าเพื่อนเราอยู่ไหนพี่รู้ไหมเพื่อนเราอยู่ไหน
เดี๋ยวนะจีบผู้ชายแน่เลย
เพื่อน เพื่อนเรากำลังจะขึ้นไปหาเซบาสเตียนชัวร์เอ้ยโอนแล้วนะด้วยโอ้ขอบคุณมากฮะโอ้ยไม่กระทบเงินน้องใช่ไหมให้พี่เยอะขนาดนี้พี่ตื่นเต้นชื่ออะไรดีกว่าชื่อไว้เดี๋ยวพี่จะไปไปโพสต์ในเฟซเอาให้พี่อีกคนด้วยพี่ตอยฮะ
ฮะ
มีคนโดเนทมาให้พี่ด้วยฮะ
เฮ้ยถามจริง
เข้าช่องแชท
จริงเหรออุ๊ยขอบคุณนะฮะ
ใช่ โคตรดีใจนี่คือเงินก้อนแรกสรุปสรุปชื่ออะไรฮะพี่ปอนค่ะโอเคครับน้องปอนดาวม่วงไม่ไม่ไม่ฉันจะดูของโอ้แล้วเข้ามาทำไมกันเยอะแยะนะเข้ามาทำไมกันพี่แล้วพี่จะเอาเก้าอี้หนูออกมาบ้านทำไมโอ้ทำไมพี่ไม่ไปเล่นอีกบ้านนึงฮะบ้านที่ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้
มันซ้อนอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยมันอัปเดตใหม่เออว่ะ
เฮ้ย
พี่ทรายมีแฟนคลับด้วยเหรอครับ
แล้วมึงโผล่มายังไงล่ะเพื่อนมึงโผล่มายังไง
ก็ ใช่บรมาแซวเฉย
เอ้ย
สรุปหมอจะลงมอดไหมอ่ะ
ไม่ใช่มอสคืออะไรพี่มันมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการลงมอสคืออะไร
ๆมันเล่นยังไงกัน ใช่
เราต้องมานั่งอธิบายกันว่ามอสคืออะไร
<laughs>
มอสที่มัน
มันต้องหมอแหละ
ที่มันชอบขึ้นข้าวอ่ะ
โอเค
น้ำมอด
พี่อย่าไปแก้ดิ
เดี๋ยวปะ
ไม่แก้เดี๋ยวมันเงียบ
มึงเบ้ากูอย่างนั้นเหรอแกกล้าที่จะเบ้าฉันอย่างนั้นเหรอ
เพิ่งรู้ว่าต้องดูดวงด้วยนะเนี่ย
การจะทำอะไรเราต้องดูดวงทุกอย่างพี่แล้วเราก็เปิดเพลงเจ้าแม่กวนอิมแดน
จะจะเป็นคนอิมแดน
เดี๋ยวดูซิ
yeah
ถ้าเกิดเราเปิดเพลงเจ้าแม่กวนอิมแดน้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงปลุก
โอ
พี่เมื่อไหร่หนูดาวทองแล้วนะหนูไม่ได้จะขิงอะไร
พี่ได้แต่ดาวเงินแกไม่ได้จะขิงจริงๆใช่ไหม
ปึ๊บ เอาให้พี่หมอ เอางั้นเหรอ ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวหมอคงต้องดีใจแน่ๆเลย
อะไรกูกูเห็นนะ
เอ้ยกูรู้กูก็ดีลให้มึงอยู่ไงมึงไม่ต้อง
น้องชื่ออะไรนะ
น้องชื่ออะไร
นั่นน้องชื่ออะไรเฮ้น้องชื่ออะไรบอกสีสัตว์
น้องชื่ออะไร เอ้าเชี่ย
เอา
น้องชื่อปอน น้องชื่อปอนชอบ
น้อง
ชอบชอบ ชอบชอบ
ชอบช้อนเอาไว้
อะไรวะน่า
ได้ไหม
ชอบช้อนเอาไว้เดี๋ยวว่า
เข้าใจแหละ